เพราะว่าเราสองคนมาทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
นั่งสวยๆค่ะ
อุ้ย นี่ก็มีอะไรกินค่ะที่นี่ข้างนอก สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Miss iceze นะคะ แล้ววันนี้นะคะ Miss iceze ก็มาทัวร์จังหวัดลพบุรีนะคะ กับครอบครัวนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมี โปรแกรมไปที่ไหนคะช่างกล้อง
ก็จะมีไปอ่างทับเหล็กแล้วก็น่าจะไปตลาดบางน้ำผึ้งค่ะ
ค่ะ อ่างทับเหล็กคืออะไรเอ่ย
มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นอ่างเก็บน้ำสามารถไปนั่งเล่นชิวๆได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะก็เดี๋ยวนะคะ วันนี้นะคะMiss iceze ก็จะแบบว่าพาทุกคนนะคะไปทัวร์จังหวัดลพบุรี เพราะว่านี่ก็เป็นทริปที่ลพบุรีครั้งแรกของไอซ์เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเราจะไปที่ไหนบ้างค่ะ
ได้แล้วค่ะ
วันนี้ถึงแล้วนะคะ เราถึงที่ไหนแล้วคะพี่มิ้น
พระปรางสามยอดค่ะ
พระปรางสามยอดนะคะที่จังหวัดลพบุรีนะคะ รอบนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่มาทัวร์จังหวัดลพบุรีแล้วก็มีพี่สาวนะคะ ร้อนมาก
สวยนะ
สวยมากค่ะ อันนี้ไปไหนก่อนนะคะ
เฮ้ยกระเป๋าหลังรถอ่ะก็ในรถนะ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหน
ศาลพระการจังหวัดลพบุรีค่ะ
อ๋อ ศาลพระกาฬจังหวัดลพบุรีนะคะ ตอนนี้มันเหมือนเป็นย่านชุมชนเมืองเก่านะคะ ที่เขา อนุรักษ์ไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็น
เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญหนึ่งเลยนะ
ใช่เหมือนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมซึ่งพอเข้ามาแล้วแบบบรรยากาศเหมือนอยู่ในหนังเรื่องบุพเพสันนิวาสอ่ะใช่ไหมเขาถ่ายที่เมืองนี้ใช่ป่ะไม่รู้คือเหมือนที่เหมือนว่าเขาอะจำลองเมืองนี้นะคะ
ใช่ ใช่
แต่หนูไม่รู้ว่าเขามาถ่ายที่นี่หรือเปล่านะ
อ่า
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในค่ะ
ค่ะ
และจุดนี้นะคะก็คือพระปรางสามยอดนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวประจำจังหวัดลพบุรีเลยนะคะ และนี่ก็คือศาลพระกาฬนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวไอซ์จะพาเข้าไปดูศาลพระกาฬกันก่อนนะคะ นี่คือนี่เลยคือคนแน่นมากนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายข้างในนะ แล้วก็จุดนี้นะคะ เป็นจุดที่แบบว่าลิงเยอะมากเลย ก็เลยไม่กล้าหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่า เขาบอกว่าระวังลิงมันจะมาฉกมือถือนะ ก็เลยแบบว่าก็เลยถ่ายไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ก็พยายามถ่ายมาให้ดูแหละ เนี่ย อันนี้คือพระปรางสามยอดนะคะ คือแบบว่าเป็น signature ของจังหวัดลพบุรีมากๆ ซึ่งสวยมากๆจริงๆนะคะ สมคำล่ำลือต้องมาค่ะ นี่เจ้าจ๋อวิ่งกันเต็มถนนเลยว่าได้นะคะ นี่พระปรางสามยอดของเรานะคะ ไอชื่นชอบที่นี่สุดๆเลยค่ะ
อยู่ศาลากลางจังหวัดลพบุรีนะจ๊ะ
จ้าที่ไหนนะคะป้า
ลพบุรีจ้ะตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าปางสามยอดนะจ๊ะกับศาลพระพ่อสัมมการค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ
อันนี้เป็นวังเลยนะ
อันนี้ผมไม่รู้จักอันนี้ให้ป้าอธิบาย
เก่าป้าจำไม่ถึงกัน
อ่าฮะ
มันเป็นวังเก่าอะไรสักอย่างของลพบุรี
ใช่แต่เป็นเมืองโบราณที่สวยมาก แล้วก็ที่นี่ลิงเยอะมากเลยนะคะ
ใช
ทุกคน่ค่ะ
บรรยากาศยามประมาณกี่โมงก็10 กว่าโมงกว่า
สิบใช่ค่ะ
ตอนกลางคืน
เออ อันนี้คืออ่า
ค่ะก็เนี่ยค่ะ เป็นอะไรเขาเรียกลุงขับสามล้อใช่ไหมคะ
ครับครับ
ได้ข่าวว่าคือไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหมคะ
เหลือน้อยแล้วเหลือกันอยู่ห้าหกคัน
เหลือน้อยมากที่นี่
ใกล้ ใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว
ใกล้จะสูญพันธุ์แต่ว่าที่นี่ยังอยู่นะคะเนี่ยลุงนะคะ
ครับ
ถ้าผ่าน
บริการต้องมาที่สถานีรถไฟนี่
สถานีรถไฟที่ไหนคะ
เออ
เนี่ยครับตรงเนี้ยเนี่ยตรงไปเนี่ยสถานีรถไฟ
ถ้าเกิดมาที่ศาลพระกาฬลพบุรีก็มาอุดหนุนลุงได้นะคะแบบว่าถ่ายรูปก็ได
ครับ แก้วละ20 บาทจากสถานีมานี่ก็20 บาท
้ อ่า
ใช่นะคะลุงน่ารักใจดีมากนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณลุงด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แต่น่าจะพออยู่เนาะ
ร้อนมาก
ร้อนมาก
แล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อคะคุณพี่คะ
เราไปไหนแล้วนะคะ
ไปไหนต่อนะ
นี่นะอยู่ในนี้นะ ไปทุ่งดอกทานตะวัน
ทุ่งดอกทานตะวันนะคะ ในจังหวัดลพบุรีนะคะ
นี่นะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเราจะไป
เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ
ที่จดไว้อะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตลาด
มดแดง
มดแดงค่ะ เป็นเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาใช่ไหมคะ
ต้องเผาเลย
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกัน
ใช่ค่ะ ไป สวยมาก มีแต่เครื่องปั้นดินเผาเต็มไปหมดนะคะ แล้วก็เป็นงานฝีมือที่แบบว่า ก็คือสวยอะ่ะ ก็คือถ้าให้เลือกซื้อก็คือเลือกไม่ถูกใช่แต่แบบ
แล้วไม่มีตังค์ด้วย
<laughs> ถ้าเลือกไปตกแต่งบ้านก็คือสวยมาก ใช่ อันนี้ยอมรับ
สปอนเซอร์คนไหนใจดีอยากให้
บรรยากาศดีเนาะพี่มิน
แบบว่าอากาศดีมากลมดีมาก
ก็ถือว่าโอเค อ่างอะไรนะ อ่างซับเหล็กใช่ไหมใช่ เป็นเหมือนเขื่อนที่แบบ โอเคดีเวอร์นะคะ แต่เราสองคนมาเราไม่ได้เล่นน้ำนะแต่ว่า
แล้ว
เพราะว่าเราสองคนมาทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
นั่งสวยๆค่ะ
อุ้ย เพื่อกินด้วยค่ะ
กินค่ะ
ใช่
แล้วก็โอเค
ใช่โอ้ยลมแรงมาก ดูดูลมแรงมากเลยดูผมดิ Oh my god
ดีมากแล้วก็มีน้ำ
มีน้ำนะคะ
ทำให้เราแบบเย็นสบาย
ที่สุดพูดเลย มันอุ้ย น่าเกลียด วันนี้เป็นสถานที่สุดท้ายของวันแล้วนะคะ เป็นอะไรนะคะเน่า
งานประจำปีลพบุรีค่ะ
เป็นงานประจำปีนะคะของจังหวัดลพบุรีนะคะ ซึ่ง
ฤดูหนาว
ใช่ เป็นงานกลางคืนนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยเห็นหรือเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าเรามาเดินกันคือแสงไฟอะไรก็ไม่ค่อยมี ใช่ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานอาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ แต่ว่าวันนี้วันสุดเป็นอะไรนะ ทริปสุดท้ายของวันนี้ ตอนนี้อยู่ในงานแล้วนะคะ
เสียงดังมาก
เจ๊ผานบ้านโคก
เดินเป็นคนปกติเขาก็ไม่ได้เนาะ อันนี้คือบรรยากาศของกินภายในงานนะคะ
อะไรต่อนะ อันนี้เหรอ <laughs> ยังไม่เริ่มเลย มันต่างกับมากเลยคืออันนี้ก็ไปแล้วถ้วยหนึ่ง มาต่อ ซึ่งมันเยอะ ไป น่าอายว่ะ
เนี่ยค่ะบรรยากาศภายในงานแล้วก็นี่ผู้หิวโหย หิวไม่ไหวแล้ว ทำงานอยู่ งานนี้ต้องมีแบ่งเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
ไม่ ก็เราตั้งปฏิญาณกับตัวเองแล้วว่าเราจะไม่กินอะไรตอนกลางคืนใช่ป่ะแต่คือมางานวัดก็คือมีแต่ของที่มันน่ากิน
มันไม่ใช่งานวัดมันเป็นงานฤดูหนาว
เออมันไม่ใช่งานวัดมันคืองานอะไรนะ
งานฤดูหนาว
ปีงานฤดูหนาวที่ลพบุรีอ่ะแล้วแบบ นึกออกป่ะมีแต่คนชวนกินแล้วคือลำไยมาก
ฉันเห็นเธอแอบกินนะเมื่อกี้
ฮะ
ฉันเห็นเธอแอบกินอะไรบางอย่างนะเมื่อกี้ ขณะนี้ก็กำลังเดินหาของกินนะคะ แล้วก็มาเจอนี่
ขายถั่ว สวัสดีค่ะ
ปลาหมึกย่างนะคะ เรื่องของกินรู้ทำไมเธอดูคล่องจังวะ
จะเอาหนูนี่สี่อย่างละสี่ ก็คือดุ้ง เพราะว่าวันนี้คอนเซ็ปต์ในการมางานฤดูหนาวที่ลพบุรีของเราก็คือกิน
กิน ใช่ค่ะ
ครับ
เจอ FC ว่ะ
ใช่มีคนรู้จัก
เจอ FC ว่ะ เฮ้ย
แบบดีใจเหรอแบบ
มี FC กับเขาด้วยเราอ่ะ
เฮ้ยมีคนแบบจำได้ว่ะแต่เขาไม่รู้จักชื่อนะแต่ว่า
พี่ใน TikTok ป่ะครับ
เหรออ๋อโอเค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 รู้เรื่อง
โอเค
นี่น้องนาวกำลังจะซื้อลูกชิ้นนะคะ
โอ้เปลี่ยนชื่อให้มันก็ได้ครับแหม
<laughs> น้องนาวโอ้ยน้องผักกาดก็ได้นี่คนสวย อันนั้นสองอย่างละสองหยิบไปลูก อร่อยไหม รอหอยทอดนานมากอ่ะ
นานมากเลยอ่ะ
ไออย่างอ่ะ
ตอนนี้คือลูกชิ้นไปก่อนหอยทอด
แล้วคือเนี้ยนางหิวจนแบบ กินข้าวได้เป็นหม้ออ่ะเพราะว่านางบ่นหิวมาเป็นกิโลแล้ว งงมาก นะ อันนี้ก็เป็นอะไรกินค่ะมินิข้างห้อง
แบ่งบ้าง
อร่อยมาก
แบ่งบ้างแบ่งบ้าง คุณดูเขาห่วงอ่ะคือแบบว่านั่งรอหอยทอดจนหิวแล้วแบบว่านั่งกินลูกชิ้นกันจ้าล่าสุด คนเยอะมาก บรรยากาศรอบๆงาน
น้ำมาไหมลูกน้ำ
ตัดภาพสอง อันนี้คือของกินขั้นเวลาของสองคนนี้นะ
ฉันยังไม่หิวจ้า
ปรากฏว่าได้ขนมจีน
ปรากฏว่าหอยทอดเขารัดคิวนะก็เลยพานางมากินขนมจีนแทนนะโมโหร้านหอยทอดมากจริง
ลูกชิ้นสองลูก
โอเค พามาปลอบใจเนาะ
ลองชิมคำแรกอร่อย
ผิดหวังกับหอยทอดอ่ะ
หอยทอดน้ำพริกเลยหันมากิน
เออไม่เป็นไร ไม่มีความแม่นใดๆเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดห้วยแก้วจังหวัดลพบุรีนะคะ ซึ่งที่นี่ เป็นการผสมผสานนะคะ ระหว่างวัฒนธรรมไทยเขมรแล้วก็พม่านะคะ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปวัฒนธรรมที่สวยและลงตัวมากๆนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะแบบเป็นหนึ่งเดียวในไทยนะคะ ซึ่ง งดงามมากๆค่ะ ต้องมาต้องมา สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่เจดีย์
มหาเมตตารัตนรังสีค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะคะ ว่าข้างในจะเป็นศิลปะที่งดงามขนาดไหนนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าที่นี่เป็นศิลปะวัฒนธรรมที่ร่วมสมัยมากๆนะคะซึ่งเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะคะว่าสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราจะไปเดินวนรอบเจดีย์กันนะคะ ทุกคนค่ะ ชิง เราต้องวนกี่รอบนะเน่า วันนี้วน3 รอบโอเคโอ้3 รอบเลยเหรอ โอเค โอเค3 รอบก็3 รอบ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน สวยมากคือแบบมาแล้วแบบไม่ผิดหวัง ที่นี่ก็แบบแอบคล้ายวัดของที่เขมรเหมือนกันนะ แต่จำชื่อไม่ได้ว่าที่ไหนแต่ว่าแบบแอบคล้ายกันมากเลย ก็อย่างว่าแหละ มันเป็นศิลปะร่วมสมัยอะเนาะ มันก็จะมีความคล้ายคลึงกันของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองก็คือ3ประเทศที่ติดกันอยู่นั่นแหละ โอเค วน3รอบ ขอวนรอบเดียวแล้วเข้าไปดูข้างในได้ไหมอยากเห็นนะ สวัสดีพี่มินด้วยนะคะ พาชมด้านในหน่อยค่ะ พี่มินค่ะ วันนี้นะคะ รบกวนด้วย โอเคค่ะ สวยมากดูสิ งดงามมากๆ โอเค อันนี้บรรยากาศภายในนะคะ เหมือนมากจริงๆ ดูสิ ป้าใช่ป่าหิมพานต์ อันนี้รอบๆนะคะ ดูสิทุกคน อันนี้คือรอบๆนะคะ บริเวณรอบๆ